กรีดยางต้นแก่ก็สิหลายหน้าแบบนี้ล่ะพี่น้อง ขณะนี้เวลาตีห้า มื้อนี้มาตีสี่ เริ่มกรีดได้ตีสี่ครึ่ง กรีดเสร็จแล้วเราก็ต้องใส่แอม เพราะว่ามันเป็นต้นแก่ ถ้าบ่ใส่แอมไว้ มันสิเป็นก้อน โอ้ย สวนนั่นก็กรีดอยู่พู้น ไฟแมบๆอยู่พู้น มืดตึ๊บพี่น้อง ตีห้ายังมืดอยู่เลย หกโมงยังมืดอยู่เลย ตอนนี้ ช่วงหน้าหนาว ปีนี้ภาคใต้ก็หนาวเด้ นี่กรีดมือเดียว บ่แม่นเซียนดอกมือหนึ่ง จับกล้อง แต่ละมื้อคิดยากแต่นำคอนเทนต์ แต่ว่าที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับการกรีดยาง เขาก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เพราะว่าคนที่ทำคอนเทนต์ของเขาน่าสนใจเนาะ อีกอย่างหน้าตาก็สวย เจ้าของหยังเอดเลดอาลาด คนก็เลยบ่เบิ่ง แล้วบาดนี้เขาซอยกันเด้ พ่อบ้านเขาก็ซอยกันถ่ายทำคอนเทนต์เนาะ ทีมใดที่หน้าตาแบบบ่ดี เพิ่นก็สิถ่ายคอนเทนต์แบบแนวตลกเฮฮา คนก็เบิ่งเนาะ เขาหาจุดขายให้ช่องของเขาเนาะ อันนี้พ่อบ้านบ่เอา บ่เอาเลย เขาบอกว่ามันบ่เป็นอิสระ จักสิเอาไปเฮ็ดหยังเงินว่าซั่นว่ะ นี่กรีดเสร็จเราก็ต้องเคลียร์นำทางมันมาก่อน ซั้นก็สิไปทั่วทีป ที่กรีดไปก็สิสูญเปล่า นี่มันมาแล้ว กรีดเสร็จก็ต้องหยอดแอม อืมมันเป็นเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง